ตัวอักษรดุกดิกแบบหน้าปกคลิปทำยังไง ปอนจะพาไปทำกันครับ กดที่รูปประแจ ไปที่ Canvas เปิดโหมด Animation Assist แล้วไปที่ Setting ด้วยความที่อักษรของเราไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่เยอะ ปอนจะปรับให้ Frame per Second อยู่ที่ระดับ เก้า ปรับ Onion Skin Opacity อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นให้เพื่อนๆปิด Layer Background ครับ พอตั้งค่าได้แล้วเพื่อนๆก็เริ่มเขียนข้อความที่ต้องการได้เลยครับ จากนั้นกด Add Frame แล้วเขียนข้อความเดิมทับที่ตำแหน่งเดิมเลยครับ trick ของปอนคือจะไม่เขียนตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์จะให้มันเหลือบกันนิดหน่อย เพื่อที่จะให้มันดุกดิก จากนั้นเพิ่มอีกเฟรมแล้วทำแบบเดียวกันเลยครับ ปกติปอนจะทำตัวหนังสือดุกดิกอยู่ที่ สามถึงสี่ เฟรม พอเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด play ดูนะครับ ถ้าพอใจแล้วก็ Export มาใช้งานได้เลย กดที่รูปประแจ กดแชร์ เลือก Animated GIF ปรับ Alpha Threshold สี่สิบเปอร์เซ็นต์กด Export เพื่อนๆ ก็จะได้ตัวหนังสือดุกดิกน่ารักไปใช้งานแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปแบบนี้ปอนฝากกดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ